รากเนี่ยเขาได้ลงไปในดินเรียบร้อยแล้วครับ เราอย่าไปดึงเขาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ย้ายเขานะครับจากในร่มอะครับออกมาที่กลางแจ้งนะครับ เพื่อให้เขาได้วอร์มเดี๋ยวเราไปดูทีละแต่ละพื้นที่นะครับ ว่าแต่ละพื้นที่ผมลงต้นไม้อะไรบ้างนะครับ
สวัสดีครับ พบกับช่อง ChinAnn Always นะครับ ในช่วงชินชาย The Garden นะครับ วันนี้นะครับผมมีภารกิจพิเศษก็คือการปลูกป่านั่นเอง โดยที่ผมนะครับจะต้องพยายามจัดลงต้นไม้แต่ละชนิดนะครับ ให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เขาต้องการนะครับและก่อนอื่นนะครับที่จะเอาต้นไม้ไปลงนะครับ ผมจะขอย้อนไปสักประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับ ว่าผมเนี่ยมีการเตรียมต้นไม้แต่ละต้นยังไงบ้างนะครับ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมาเช็คต้นกล้าของเราก่อนนะครับ ว่ารากเขาเนี่ยทิ่มลงไปในพื้นดินหรือยังครับ ก็คือโดยการยกกระถางขึ้นมา ยกถุงเพาะชำหรือกระถางขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรายกขึ้นมาแล้วปุ๊บ มันรู้สึกติดๆนะครับ ก็แสดงว่ารากเนี่ยเขาได้ลงไปในดินเรียบร้อยแล้วครับ เราอย่าไปดึงเขาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราต้องใช้กรรไกรครับ ตัดรากส่วนที่เกินออกจากถุงมาครับ แล้วก็พักเขาไว้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ แล้วก็ค่อยเอาลงไปปลูกนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเช็คต้นไม้ของผมกันนะครับ ว่ามีต้นไหนที่ รากเขาเริ่มลงดินไปแล้วครับ
ผ่านไป1วันนะครับสำหรับต้นไม้ที่เราจะเตรียมไว้ไปปลูกที่ต่างจังหวัดนะครับ เมื่อวานบางต้นก็โดนตัดรากไปก็มีเหี่ยวบ้างครับ แต่ว่าวันนี้เขาก็กลับมาฟื้นตัวอีกครั้งนะครับ
ครับก็หลังจากที่เราตัดแต่งรากเขาที่ทะลุถุงออกมาลงดินไปแล้วนะครับ หลังจากนั้น1คืนเนี่ยให้ตั้งพักทิ้งไว้ในร่มนะครับ เพื่อให้เขาฟื้นตัว แล้วก็ในคืนที่2เนี่ยก็ทำการย้ายเขานะครับจากในร่มครับออกมาที่กลางแจ้งนะครับ เพื่อให้เขาได้วอร์มในวันที่3จนถึงวันที่เราจะเอาไปปลูกนะครับ เพราะว่าถ้าเขาสามารถอยู่กลางแจ้งตรงนี้ได้นะครับ ที่ต่างจังหวัดเขาก็จะสามารถอยู่ได้เหมือนกันครับ
ก็ตอนนี้นะครับต้นไม้ของผมก็น่าจะพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เราจะปลูกเลยดีกว่าครับ ไป
ถึงแล้วบ้านใหม่ของเขานะครับ เดี๋ยวให้เขาพักตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งกิ่งใบด้านล่างนะครับ เพื่อลดการคายน้ำของเขาครับ ก่อนที่จะไปตั้งตามจุดแล้วก็ลงปลูกต่อไปนะครับ หมดแล้ว เดี๋ยวไปดูพื้นที่ก่อนนะครับ ว่าพื้นที่บ้านผมเนี่ยลักษณะเป็นกี่แบบ พื้นที่แรกครับเป็นพื้นที่สูงนะครับ แล้วก็ร้อน พื้นที่ที่2เป็นพื้นที่ราบต่ำหน่อยนะครับ แต่ว่าติดคลองแต่ก็ร้อนเหมือนกัน และพื้นที่ที่3นะครับ เป็นพื้นที่ราบต่ำเลยนะครับ ติดคลองแล้วก็ชื้นด้วยครับผม เดี๋ยวเราไปดูทีละแต่ละพื้นที่นะครับ ว่าแต่ละพื้นที่ผมลงต้นไม้อะไรบ้างนะครับ ครับสำหรับพื้นที่แรกนะครับ เป็นพื้นที่ราบสูงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแห้งกว่าพื้นที่อื่นๆนะครับ ต้นแรกที่ผมเอามาลงในพื้นที่นี้ก็คือเป็นต้นสักทองนะครับ เพราะว่าเขาสามารถทนแล้งได้นะครับ ต้นต่อมานะครับก็คือประดู่ป่า เพราะว่าเขาสามารถทนแล้งได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็คือพะยูง ไม้แดงนะครับ สังเกตผมตัดใบทิ้งออกไปเยอะเลย อาจจะดูไม่งามเท่าไหร่ เพราะว่าเพื่อลดการคายน้ำนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าฝนลงมาก็เดี๋ยวเขาก็แตกยอดออกมาใหม่เองครับผม ต่อมาก็คือมะฮอกกานี ต้นนี้นี่เขาทนได้นะครับ ในสภาวะแบบนี้ เพราะว่าต้นนี้ผมเพาะมาจากต้นใหญ่ของเขา ที่อยู่ตรงนี้นี่เอง เป็นต้นแม่เขาครับ ที่ผมเก็บเมล็ดมาเพาะ ต่อไปนะครับก็คือจำปาทองต้นนี้นะครับ ตอนเล็กๆนะครับ เราอาจจะต้องมีร่มเงาให้เขาหน่อยนะครับ แต่ว่าพอถ้าเขาโตแล้วก็ปล่อยได้เลยครับ เขาชอบแดดครับ ถ้าตอนโตแล้ว ต่อไปก็คือหลุมพอ ปกติต้นนี้จะอยู่ทางภาคใต้นะครับ แต่ผมลองเอามาปลูกดู ต่อไปก็คือกฤษณานะครับ ต้นนี้นะครับจำเป็นมากเลยที่ตอนปลูกจะต้องมีร่มเงาครับ เป็นแดดรำไรให้เขานะครับ ไม่งั้นเขาอาจจะเดสมอลเล่ได้ที่ผมปลูกต้นนี้นะครับ เพราะว่าผมจะปลูกยางนานะครับ ในทุกๆโซน ซึ่งโซนนี้ผมก็จะลองปลูกยางนาด้วยนะครับ ซึ่งต้นไม้ที่สามารถปลูกกับพวกยางนานี้ได้นะครับ ไปสืบมาก็จะมีพวกตะเคียนทอง จำปาทอง แล้วก็กฤษณาเนี่ยแหละครับ ผมก็เลยเอามาปลูกรวมกันแถวๆนี้ครับ และนี่ก็คือยางนานะครับผม ต่อมาก็คือพยอม ต้นนี้นะครับ เขาจะชอบอากาศเย็นนะครับ แต่ว่าชอบแดดด้วย ฝั่งนี้เป็นฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะมีลมเย็นพัด ส่วนแสงแดดตรงนี้ก็เต็มๆแล้วครับ ก็เลยมาลองปลูกดูครับ บอระเพ็ดริมรั้วครับ นอกจากนี้ผมยังแอบลงพวกผลไม้ด้วย ก็มีน้อยนา นอกจากน้อยนาก็มีลิ้นจี่นะครับ ลองปลูกโซนนี้ดู เพราะว่าโซนที่3ครับมีแล้ว ต่อมานะครับ เป็นโซนที่2นะครับ เป็นที่ราบจะต่ำกว่าโซนแรกนะครับ แล้วก็มีคลองอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ต้นแรกก็จะเป็นต้นพะยูงนะครับ ที่ลองปลูกในโซนนี้นะครับ ก็มีสักทอง ต้นแดง หลุมพอครับผม อินทนิน พยอมครับ ประดู่ป่ามะค่าโมง กระถินเทพา ยมหอม นนทรี มะรุม ยางนา จามจุรีหรือก้ามปูนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีปลูกของกินได้ด้วย มะม่วงหิมพานต์ มะยงชิดครับ อินทผลัม กระเจี๊ยบแดง ต่อมานะครับในโซนที่3ก็คือจะเป็น โซนที่อยู่ติดคลองนะครับแล้วก็มีความชุ่มชื้นสูงนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ต่ำด้วยตอนแรกก็คือพิลังกาสานะครับกฤษณา ยางนาครับตะเคียนทองกระถินเทพา ยมหอมถ้าเป็นของกินก็จะมีมหัศจรรย์ครับมะยงชิด
ครับสำหรับแผนที่ผมจะปลูกป่านะครับก็มีประมาณนี้ของผมเนี่ยแบ่งตามทำเลเนาะแบ่งเป็น3โซนก็จะมีโซนที่ราบสูงค่อนข้างแห้งหน่อยนะครับแล้วก็ที่ราบสูงรองลงมาที่ติดคลองนะครับแล้วก็เป็นที่ต่ำเลยดินเนี่ยค่อนข้างชื้นเพราะว่าติดคลองนะครับต้นไม้แต่ละโซนที่ผมเอาไปลงครับก็จะต่างกันอย่างในโซน1กับโซน2เนี่ยถ้าในส่วนที่ไม่ได้ติดคลองนะครับผมก็จะลงเป็นพวกไม้แบบทนแล้งหน่อยเช่นพะยูงสักทองไม้แดงประดู่ป่าแต่ถ้าเป็นพวกโซนริมคลองนะครับก็จะมียางนาก้ามปูหรือจามจุรีนะครับตะเคียนส่วนต้นไม้ที่ตอนแรกต้องอยู่ในร่มรำไรก่อนนะครับซึ่งแต่ละโซนเนี่ยมันก็จะมีต้นไม้ใหญ่บ้างครับถ้ามันมีร่มรำไรเนี่ยผมก็จะปลูกเป็นพวกกฤษณายางนาหรือว่าจำปาทองนะครับที่ช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้องพึ่งร่มรำไรจากต้นไม้ใหญ่บริเวณข้างๆก่อนนะครับซึ่งระยะห่างที่ผมปลูกนะครับทั่วไปจะประมาณ 3-4 เมตรก็แล้วแต่พื้นที่ด้วยครับเพราะว่าผมก็ปลูกมั่วๆเอาครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำงานต่อก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสัก30 ปีเราค่อยมาดูกันว่า <laughs> จะรอดไหมก็เดี๋ยวจะมาทยอยอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับว่ามีต้นไหนที่ตายไปบ้างมีต้นไหนที่ยังรอดอยู่นะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ครับ